Didn't even get to cross.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว Rock Over Game ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศ PVP ของเกม Yulgang Global กันนะครับ ไหนๆผมก็เล่นมาถึงเลเวล 47 แล้วจะ 50 แล้วเนี่ย ผมขอไปลองดูหน่อย ขอไปเปรี้ยวดูหน่อยว่าจะมีใครสู้ผมได้ และผมจะสู้ใครได้บ้างหรือเปล่านะครับ กดมาที่หน้าต่างแข่งขันนะครับเพื่อนๆ UI ของเกมก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นคู่ต่อสู้ที่เราสามารถเลือกที่จะสู้ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูที่ค่าพลังของเพื่อนๆครับว่าพอจะไปสู้กับคนไหนได้บ้าง ก็แนะนำว่าให้ห่างกันไม่มากเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราห่างกันมากเกินไปเราก็สู้ไม่ได้ ส่วนค่าพลังลบนั้นก็จะสามารถเพิ่มขึ้นได้จากการที่เรานั้นเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปในการต่อสู้ได้อีก 3 ตัวครับ นั่นก็คือเราก็ต้องอัพสัตว์เลี้ยงให้เยอะที่สุดเหมือนกันนะครับเหมือนเกมบังคับเลย หลังจากจบ PVP แต่ละรอบนะครับ ถ้าเราชนะคู่ต่อสู้ได้ อันดับเราขึ้นเยอะ แต้มเราขึ้นเยอะ เราก็จะได้เงินรางวัลค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นการตอบแทน แต่ถ้าไม่ชนะเนี่ย บางทีมันก็ได้นะครับ แต่แค่ได้น้อยหน่อยเท่านั้นเอง ทางที่ดีก็ชนะให้ได้ทุกๆรอบไปแล้วกันครับ ไปดูรอบอื่นๆของผมกัน และในรอบนี้นั้นผมจะเลือกตัวที่ค่าพลังสูงกว่าผมเล็กน้อย ดูซิว่าผมจะชนะเขาได้หรือเปล่านะครับ เอาละครับ หลังจากที่ได้เข้าไปเปรี้ยวทรีนอยู่ใน PVP มาประมาณ 7 รอบนะครับ มันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าการสู้ PVP ของเกมนี้มันยังมีทริคอย่างอื่นอีกนะ เรื่องการใช้สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีผลนะครับ จะเห็นได้ว่าบาง turn เนี่ยผมเนี่ยใช้สัตว์เลี้ยงเอาชนะเขาเห็นไหมแล้วบางครั้งเนี่ยผมเองก็ไม่คาดคิดนะครับว่าอาชีพธนูหรือว่าอาชีพที่เป็นแบบหมออย่างเงี้ยจะเอาชนะเราได้ง่าย ๆเลยนะครับทั้งที่เราเป็นนักฆ่าแท้ๆนะครับ หรืออาจจะเป็นช่วงต้นเกมก็ได้อันนี้ก็ปลอบใจตัวเอง เอาเป็นว่ายังมีอีกหลายเทคนิคที่ผมต้องศึกษา ยังมีอีกหลายฟังก์ชันในการสร้างตัวละครให้เก่งขึ้นกว่านี้ เพื่อให้ผมเนี่ยเอาไปพิชิตคนเหล่านั้นได้นะครับ มันน่าแค้นใจจริงๆ และเนื่องจากระบบ PVP ของเกมนี้นะครับสำหรับโหมดนี้นะ เฉพาะโหมดนี้เท่านั้น มันไม่ได้เป็น real time มากๆนะครับ ไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายก็กำลังบังคับอยู่นะครับ มันก็คืออีกฝ่ายเขาตั้งไว้แล้วแหละว่าเขาใช้สัตว์เลี้ยงอะไรแล้วเขาก็เอาพลังล่าสุดของเขานั่นแหละมาเป็นตัววัดกับเรานะครับ ซึ่งการที่มันเป็นแบบนั้นก็แปลว่าค่าพลังของเราเนี่ยกับการอัพสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะสำคัญมากๆในโหมดนี้นะครับ โดยเฉพาะมันใช้สัตว์เลี้ยงตั้ง 3 ตัวเห็นไหมก็เปลืองทรัพยากรหน่อยยังไงก็เป็นกำลังใจให้นักผจญภัยทุกท่านเนี่ยหาทรัพยากรกันให้เพียงพอนะครับ หรือถ้าใครกระเป๋าหนักก็จัดเต็มกันไปเลยก็ได้ ย้ำนะครับว่าสัตว์เลี้ยงมันสำคัญมาก เพราะแม้ตัวฮีโร่ของเรานั้นตายแล้วเนี่ย ถ้าสัตว์เลี้ยงเรายังไม่ตายแล้วสัตว์เลี้ยงเราชนะเขาได้เนี่ย แปลว่าเราเป็นฝ่ายชนะอยู่ดีนะครับ นั่นแปลว่าทำไมเราถึงต้องอัพสัตว์เลี้ยงเยอะๆนั่นเอง แล้วก็เพื่อนๆครับ อย่าลืม Subscribe ให้กับช่องเราด้วยละกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เพื่อนๆคนไหนได้สัมผัสบรรยากาศ PVP มาแชร์กันได้นะครับ ว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับเกมนี้ แล้วก็เพื่อนๆชนะกันบ้างไหมครับ หรือเพื่อนๆชนะมากกว่าผมอีก มีทริคอะไรก็มาแบ่งปันกันบ้างนะครับ วันนี้ Rock Over Game ลาไปก่อน พบกันใหม่ โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
Didn't even get to cross.